สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการ ช่องมหาส่องพระบ้านของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระยุคปลายแล้วนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยสุกนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดู โดยกายภาพแล้วเหมือน สีท่านนี่เหมือนเปลือกหอยจริงๆนะครับเพื่อนๆสีเนี่ยโดยกายภาพเหมือนหอยแครงนะครับเนี่ยเหมือนมากเลย ไหลตกทั้งสองข้างนะครับ ดูเกศนี้ตกท้องช้างนะครับเพื่อนๆยุบลงไปหาพื้นพระแล้วก็ สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆัง นะครับ แล้วก็ เราก็จะเห็น เส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นขอบกระจกเส้นวาสนานี่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลง ตรงกลางระหว่างแขนนี่เลยนะครับ ส่วน ขอบข้าง เรามาดูกันนะครับนี่แบบธรรมชาติเห็นไหมครับ ขอบข้าง บางท่านเรียกว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์เป็นเรื่องจริงนะครับด้านหลังพระสมเด็จขอบข้างพระสมเด็จนี่ต้องงดงามต้องเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับนี่ ความงาม ที่เป็นธรรมชาติขององค์พระ150 ปีนี่ควรจะเป็นยังไงนะครับ โดยเฉพาะ ด้านขอบข้าง สี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ย ต้องได้พอประมาณนะครับ นับตั้งแต่ โบราณกาล มี ก็ปั๊มให้ดูเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เพราะว่าความเชื่อความศรัทธาของพระสมเด็จเนี่ย ถ้าใครได้เนี่ย ถือว่าเป็นบุญอานิสงส์นะครับ สมัยก่อนเราอยากจะได้เราก็ไปหาหลวง เขาเรียกว่าหลวงตาโตที่วัดนะครับ ไปวันนี้ไม่เจอไปวันหลังก็ไม่เจอไปวันเรื่อยๆจนเจอ ถ้ามีท่านก็โยนให้นะครับ ท่านออกบิณฑบาตท่านก็ใส่ย่ามแจกไปด้วย หรือบางครั้ง ถ้า เรามาเห็น ความงามของท่าน เขาไม่ได้ ไม่ได้มีร้านขายพระจำหน่ายพระเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ คนที่มาก็ถ้าจะมาขอก็ วันที่ท่านอยู่นะครับ ในวันหรือว่าโอกาสหรือว่า ช่วงที่ท่านอยู่วัดเขาก็มา กราบถ้าท่านมีท่านก็โยนให้บิณฑบาตอย่างเงี้ยไม่มีท่านก็โยนให้ไปเรื่อยๆหรือไม่ให้ไปแล้วนี่ ความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เรามี ก็เกิดปาฏิหาริย์สำหรับตัวเรานะครับเพื่อนๆนี่เราดูภาพองค์ก่อนนะครับ เพื่อนๆดู มันใช่ไหมครับ ของเก่า150 ปีควรจะเป็นยังไงถามใจเราดูนะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆตั้งโจทย์ง่ายๆ พระทุกองค์แหละครับ150 ปีเนี่ย ถ้ามีใครมาสแกนค่า มาบอกค่าเอาพระเราไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาเนี่ย150หรือว่า 1,000 ก็สุดแท้แต่นะครับเพื่อนๆหรือไม่ถึงพันคือ พ่อใหญ่มหาย้ำอยู่เสมอพระแท้หาง่าย แต่พระเป็นล้านราคาแพงๆนี่หายาก เพียงแค่ว่า เพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยออกตลาด นะครับแล้วก็ เอามาดู เป็นของตัวเองนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูซุ้มระฆังดูขอบ งดงามนะครับองค์นี้ เดี๋ยวเข้ากล้องขยายเราจะเห็นชัดนะครับ มีเม็ดเขียวด้วยนะครับอยู่ใต้ฐานเนี่ย เม็ดเขียว เม็ดหยกเม็ดทองคำดังที่เขาเรียกกันนะครับ เรามาดูนะครับว่า องค์ที่ได้ชื่อว่า องค์สี งาลายงาช้างสีผิวมะกอกสุกสี เรียกว่าสีมันปูสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทอง ครับ แล้วแต่คนโบราณสืบต่อกันมาตั้งก็ ตั้งฉายานะครับ เหมือนองค์เสียดมนะครับ เหมือนองค์ ที่เราเคยเจอนะครับเป็นองค์ที่ นำมาถึงความสุขถ้าใครได้ครอบครององค์นี้นะครับ เพื่อนดูเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายนะครับ เราเข้ากล้องขยายเราจะได้เห็นชัดเห็นไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเราจะได้ดูนะครับ พระแท้ พระแท้นี่แท้ที่องค์พระนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ พระแท้นี่แท้ที่องค์พระนะครับ ไม่ได้แท้ที่ลมปากใครนะครับเพื่อนๆลมปากของคนไม่มีโอกาสทำให้พระแท้ได้นะครับ เราดูนะครับ อันดับแรกเพื่อนๆดูผิวนะผิววรรณะพระเนี่ย เป็นไงครับนี่ ตรงเนี้ยเราดูเนี่ยตรงหัวเขาท่านหลุดออกไปเนี่ยโอ้โหเนื้อปูนเปลือกหอยเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ เราสังเกตดูคล้ายกับ สนิม น้ำหรือสนิมเหล็กนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย พระพักเนี่ยเป็นรูปวงรีเลยนะครับเป็นข้าวหลามตัดเลยนะครับ เกศนี่พาดผ่านซุ้มระฆังไป ดูพระอุระสิครับเพื่อนๆเนี่ยสวยงาม ถูกต้องไม่รู้เนี่ย ลักษณะเราเล่นกล้าม ด้วยนะครับ เป็นเหมือนพระเล่นกล้ามนะครับเนี่ย เราก็จะดูแล้วว่าเป็นร่องรอย ของธรรมชาติที่เกิดขึ้น เป็นร้อยปีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูคลื่นพระเนี่ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูสิครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูปูนเปลือกหอยเขานะครับนี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ จุดที่เราดูไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆ ดูความงามยิ่งดูยิ่งฉ่ำนะครับ เนี่ยปูนเปลือกหอยก็เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆโดยกายภาพเป็นอย่างนี้จริงๆเห็นไหมครับเนี่ย พุนเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูล่างพุนเห็นไหมครับเนี่ย ปูนเปลือกหอยนี่ถ้าหากว่าเป็นปูนซีเมนต์เป็นแกลบเป็น อย่างอื่นมาเราดูง่ายนะครับ เป็นไงครับเนี่ย ดูแล้วก็ เป็นความงามที่เป็นเอกลักษณ์เป็นธรรมชาติครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับเราดูด้านหน้าแล้ว เรามาดูด้านหลังกัน เราเห็นเป็นรอยปูไต่เส้นเล็กเส้นน้อยเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เราดูขอบข้างนะครับดูขอบข้าง ขอบข้าง เป็นขอบสำเร็จรูปนะครับ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แกะวางเลยนะครับองค์เนี้ย เห็นไหมครับองค์นี้ผ่านขมิ้นมาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วขมิ้นพิสูจน์แล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วพิจารณาด้วยใจแยบคายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหา ช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ